การกำหนดคะแนนระหว่างภาคนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นคะแนนเก็บ ว่าคุณครูจะเก็บ นักเรียนเท่าไหร่นะครับ ก็จะมีทั้ง 70 บ้างนะครับ 80 บ้างแล้วแต่ธรรมชาติของแต่ละวิชานะครับตรงนี้นะครับมันจะมาจากตรงไหนมันก็จะมาจาก ตรงกำหนดสัดส่วนคะแนนตรงนี้นะครับ ที่เรากำหนดไปว่าเรากำหนดเท่าไหร่นะครับ มันก็จะมาขึ้นโชว์ฝั่งนี้นะครับในชีตนี้ เช่นอันที่3นะครับกำหนดเป็น 10นะครับก็จะขึ้นโชว์ฝั่งนี้นะครับเป็น ว่าตัวชี้วัดที่ 1 หรือหน่วยที่ 1 ที่เรา กำหนดลงไปตรงนี้เราจะเก็บ เท่าไหร่กี่คะแนนนะครับทีนี้นะครับเราก็จะมากรอกคะแนนลงไปนะครับตัวนี้ก็มีนักเรียนอยู่ 4 คน เช่นตัวชี้วัดที่ 1 ตรงนี้นะครับ คนที่ 1 ได้ 14 คะแนน คนที่ 2 ได้ 10 คะแนน คนที่ 3 ได้ 18 คะแนน คนที่ 4 ได้ 15 คะแนนอย่างนี้นะครับ ตัวชี้วัดที่ 2 หรือหน่วยที่ 2 เต็ม 5 คะแนนนะครับ นักเรียนทำได้คนที่ 1 ได้ 4 คะแนน คนที่ 2 ทำได้ 3 คนที่ 3 ทำได้เต็มเลยนะครับ แบบนี้นะครับ คุณครูก็กรอกนะครับไปเรื่อยๆ จนครบตามที่คุณครูกำหนด ทีนี้ข้างหลังนะครับ ตรงนี้ก็จะมีการรวมคะแนนว่า เด็กนักเรียนได้เท่าไหร่นะครับ จากคะแนนเต็มทั้งหมด ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เมื่อคุณครูกรอกตรงนี้เสร็จแล้วก็คลิกประมวลผล 1 ครั้ง กดโอเค ผมวันนี้ก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ